คาลาวิกเมยคาคันธคันธารันดารันติเกยัง มุนีวรจนังสาทโวเมสุนันตุธัมมัสสาวนาคโลยมันตาธัมมัสสาวนาคโล อายังปทันตาธัมมัสสาวนาคโลอายังปทันตา นะโมตัสสะ
นะโมตัสสะ
ภะคะวะโต
ภะคะวะโต
อะระหะโต
อะระหะโต
สัมมา
สัมมา
สัมพุทธัสสะ
สัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะ
นะโมตัสสะ
ภะคะวะโต
ภะคะวะโต
อะระหะโต
อะระหะโต
สัมมา
สัมมา
สัมพุทธัสสะ
สัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะ
นะโมตัสสะ
ภะคะวะโต
ภะคะวะโต
อะระหะโต
อะระหะโต
สัมมา
สัมมา
สัมพุทธัสสะ
สัมพุทธัสสะ
สุจินัง
สุจินนัง
วัตเมธานัง
ปัตเมธานัง
ทานังเม
ทานังเม
ปริสุทธัง
ปริสุทธัง
นิพพานะปัจจโยโหตุ
นิพพานังปัจจโยโหตุ
หงขาทั้งหลาย
ผู้ข้าทั้งหลาย
ยินดีในทาน
ยินดีในทาน
การให้ของ
การให้ของ
ขอให้เป็นไป
ขอให้เป็นไป
เพื่อประโยชน์พระนิพพานเบื้องหน้าโน้นเถิด
เพื่อประโยชน์พระนิพพานเบื้องหน้าโน้นเถิด
มานิ
อิมานิ
มายังพันเต
มายังพันเต
โคสกาล
โทสกา
โคสกานิ
โทสกานิ
ปริวรานิ
ปริวรานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโนสยามะ
โอโนสยามะ
สาธุโนพันเต
สาธุโนพันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
โคสกานิ
โอสกานิ
สัปปริวรานิ
สัปปริวรานิ
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหาตุ
อัมหากันเจวะ
อัมหากันเจวะ
ยาตกานันจา
ญาตกานันจา
ทีกาลตัง
ทีฆรตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
เจ้าทั้งหลาย
ขอถวาย
ขอถวาย
ของ
ข้อง
ของทั้งหลาย
ข้องทั้งหลาย
ทั้งบริวารเหล่านี้
บริวารเหล่านี้
ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ
ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ
รับแล้ว
เมื่อรับแล้ว
ขอให้เป็นประโยชน์
ให้เป็นประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
เพื่อความเจริญ
เพื่อความเจริญ
แก่ผู้ขาทั้งหลาย
แก่ผู้ขาทั้งหลาย
แก่ญาติญาติทั้งหลาย
แก่ญาติทั้งหลาย
ตลอดกาลนานเถิด
ตลอดกาลนานเทอญสาธุ